สวยสวย
คาเคนไม่เอาเรือผีบ้างวะเฮีย เอา
ไป
เมื่อกี้มันเห็นฉลามไอ้เฮียฉลามมาอีก
ฮะ
ฉลามมา
ทำด้วย
ฟังน้ำคำ ไอ้แล Let me take it there แค่คนเดียวที่ฉันขาด
เตรียมเตรียมยิงสมอเอ้ยไม่ใช่เตรียม
เฮ้ยเขาเขตที่อะไรเนี่ย
ยิงยิงยิง ขวาขวาขวา
กาขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคุมเดี๋ยวกูคุมไฟเองมึงเล่นไปเลย <coughs> กะ ยิงเกาะได้ปะ
ไม่ได้ไกลเกิน
เอ้ยใครพิมพ์อะไรวะน่ะ
กดผิดกดผิด
อะไรหาให้ไอ้นี่
กระสุนเราไม่น่าพออ่ะ
จะไม่เก็บของเลย เอามาอีกลำเอาดิเอาดิ
มาแล้ว
เอ้าศูนย์
ต้องเบาเบาเรือหน่อยอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคพอละกำลังดี
ยิงยิงเกาะได้ปะน่ะเกาะได้ปะน่ะเกาะได้นะระยะเนี้ย
ไม่จมนะ
จมจริงปะน่ะ
ไม่จมนะ
มันชนเกาะปะวะน่ะ ข้างหน้ามีเรือคน
เรือเราโดนยิงแล้วน่ะ
เฮ้ยโดนกระสุนอะไรวะ
ศูนย์อ้วก
กระสุนทิ้งสมองไอ้เด็กเหี้ย ขึ้นมายังพี่
เหี้ย
ยิงเกี่ยวไว้แล้ว
โอ้โหยี่กูตกเรือ เหี้ย เรือเล็กมันยังไม่มากูดูไว้อยู่ ไงตัดดวงกูปาใส่เลย
มีของอะ
จมสักลำปะ
จมละ เอาไม่มีคนดูเรือ
เอ๊ะ เรือทางท้องเรือเคลียร์ใช่ครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ต่อไปต่อ
กลับซ้าย
ปักละ
สวย อุ้ย
หักขวาได้ดิ
ใครตกเรือ
พี่พี่
เอาตกหมดทุกคนเลยขึ้นได้เหรอสวยเลย
ดึงดึงสมอได้ปะ
มันมันดึงไม่ได้พี่เรือผี
เก็บเก็บกระสุนปืนอ่ะ
มันจมมันจม
โอเคป่วนป่วนอย่าให้มันซ่อมเรือครับ
ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้ละจมละ
โอเค เออมีคนอยู่บนเรือแล้วสวย อืม งั้นจมเรือเล็กนี้ก่อนแล้วเก็บเอาของเท่าที่ได้อะ แล้วออกเลยออกขายเลย
อืมขึ้นแม่งเรือใหญ่เนี่ยเฮียมาดิ กูอยู่กับบอสกูอยู่โอ้แรงแรงแรง บอสแม่งยิงแรงเลยเฮีย
เอาพี่ตกเรือเหรอ
ได้พี่พี่จะขึ้นเรือ
ตายว่ะ แม่ง
โอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้โหกระสุน ไอ้เหี้ย
บอสมันตายยังอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ยังยัง
ยังยัง
อยู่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 
โอ้ย
ตายแล้ว
กล้องกระสุนปืนใหญ่มันเปิดไม่ได้อะกระสุนเราหมดแล้วนะตอนนี้
กูจะตาย
อืมถ้ามี ที เอ็น ที สักลูกนะสาสวยเลยเนี่ย อืม จมยังวะ จมเถอะ น้ำเข้าเรือมันยังพี่
โจรสลัดหญิงนี่นา
เข้าเข้าไปแล้ว
การต่อสู้เหมือนในหนังเลยไอ้สัตว์
มามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนยิงยับครับ
อะไร
ปืน ตัวยิงปืนนะสองตัวเลยเฮียเฮีย ใจเย็นใจเย็นอ๋อ
ไม่มี ที เอ็น ที เลยเหรอวะ นี่มัน พยายามอย่าตกเรือนะตอนนี้ สวยสวย
กินกล้วยเหรอมึงกินกล้วยเหรอ
มันต้อง มายิงใส่กันเองยิงใส่กันเอง
โดดขึ้นเรือไหม โอ้ยเฮ้ยไม่ไหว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 
เก็บเก็บกระสุนมาเก็บกระสุนมา
ตกน้ำเฮียตกน้ำแล้วตกน้ำแล้ว
กลางซ้ายนะ อ๋ออ๋อ ก๊อฟเตรียมซ่อมเรือเลย เอาไอ้เหี้ยไม่ชนว่ะ
โอ้ยจะตายจะตาย
มันมันขึ้นสมอให้
ปวนอยู่มันมันจมแล้วชั้นหนึ่งจมแล้วชั้นหนึ่ง
โอเคโอเคสวยสวย ชั้นชั้นที่ยังไม่จมอ่ะหยิบมันมันมีกล่องกระสุนอยู่หยิบมาเลย
โอเคอุ้ย
เออพยายามเคลียร์เคลียร์ปืนมันหน่อย
ไปหยิบไปหยิบไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พันให้
ไม่ได้
ต้องยิงไหม มีระเบิดไฟป่ะมีระเบิดไฟในเรือปลาหน่อยนะ
โอ้ย
เอ๊ะ เคลียร์แชมเปี้ยนใหญ่มันดีครับ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง เรืออยู่ไหนวะ ตายวะ
เดี๋ยวเราปลอดภัยอยู่
เรือรั่วเรือรั่วเรือรั่วเรือเรือสามรู
อดไปอดไป
<coughs> มาวิทย์บ้างดิมาวิทย์บ้างดิ
เอาลำแยกกันลำแยกกัน เฮ้ยมันชนหินมันชนหิน
ดึงดึงดึงสมอได้ปะดึงสมอได้ปะ
ดึงดิดึงดิดึงดิ ดึงดิใครอยู่ใครอยู่ใกล้สมออ่ะ
ชนชนเรือเราชน
อุ้ย
ก็ไอ อุ้ย
ดูดูหลายๆทาง
ไอ้เหี้ย ได้มาแล้วได้มาแล้ว
สวยสวยสวยได้แล้วรีบรีบกลับมาเรืออะไร
ซ้ายออก
แป๊บนึงนะผมไม่ได้ควบคุม
เอาให้ของ ของ drop เยอะเลยโห
ของจากเรือเล็ก ตอนนี้โดนหนักเลย เอาอาหารหมดเหรอ
เอาเถอะ พี่วินน้ำอยู่
เฮ้ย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 มันยิงรัวๆเลยเฮ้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 ย
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ไอ้เหี้ยมันยิงรัวๆเลย
ไอ้ วิดวิดวิด ซ่อมคนหนึ่งซ่อมคนหนึ่ง
ซ่อมคนหนึ่ง
อุ้ย
อาหารอยู่ข้างบนเนี่ยอาหารอยู่ข้างบน อาหารข้างบนเต็มเลย
ได้ปะน่ะ
ได้ได้ได้
โอเค เรือปลอดภัยเรือปลอดภัย ได้กระสุนมาบ้างไหมพี่
ไม่ไม่ได้
มาไอสัตว์จมได้ละไอ้เหี้ย จมเหรอ จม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 
ยังยัง
จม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 
สมอสมอสมอ
ดิฟดิฟเลย ขับไปใกล้ๆหน่อยปะ
เอามาไปเอามาไป
กล่องกระดูกสี่กล่องอ่ะ
เออ ยิงถึงว่าสมวกอ่ะ
น่าจะถึงอยู่อะ
มันถึงไหมนะ
ยิงไม่ถึง
มันไม่มีมุม
ว้า
ยิงแล้วออกข้างมาเลยข้างเรือมาเตรียมเรือครับ เราไม่เสียอะไรละ
ไปเลยใช่ไหม
หันปรับไปเรือเข้าหาลม โอ้โหคาเค้น
แม่งเอ้ย
ถามจริง
ตลอดเลย มันเป็น
มีกล่องน้ำตาลเหรอวะ นี่ไงสัตว์โอ้โห หนีแล้วกัน
ปืนพกนี่แหละ
เออ พยายามอย่าโผล่ไปดาดฟ้าเรือมาก
โอ้ย โดนรัดโดนรัด เรือเรือโดนรัดเรือโดนรัด
ฟันฟันฟัน
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยวะไอ้เหี้ย
มันมีกล่องน้ำตาลไง ตามไป
เรือรั่ว ทำก่อน
ซ่อมเรือ
ยิงด้วยอ๋อเอ้ย
โอ้โหเรือ
วิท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 
วิทย์อยู่
เอาทำไมมันยิง เยอะ มันคลายเครียดไม่เอาเรือผีบ้างวะไอ้เหี้ย เอา
อะไร
เมื่อกี้มันเห็นฉลามไอ้เหี้ยฉลามมาอีก
ฮะ
ฉลามมา
ทำด้วย
หาแล้วซ่อมเรือซ่อมเรือเลย
ซ่อมซ่อมซ่อม
ไม้หมดไอ้เหี้ยโอ้ย
ฟันฟันฟันไอ้ตรงที่มันกอดฟันเอามีดฟัน
สามงัดอื้อหือ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้
ไม้อยู่ไหนอะไม้มีอีกไหมเนี่ย
ยังยังยัง
ไม้หมดยังอะ
อยู่กูอยู่กูสี่อันกูอยู่มึงวิทย์ไปโอเค
โอ้โอ้ย
แค่เรือเคลื่อนที่พอตอนเนี้ย มันเคลื่อนบ้างปะ
มันไม่เคลื่อนเลยอะมันแบบเนี่ยโดนรัดรัวๆเลย
ของหมด
โอ้โดนดูดอีก
คุยคอนเทนต์จัดเลย เออทำไมมันไม่เคลื่อนกูงงวะ เรามีเรือบดปะ
มีก็ดี
โอ้ยโดนกัดตก
ไม้ก็หมดอีกใช่ป่ะ
หมด
เฮ้ยเรือรั่วเรือรั่วกระลอกวิดวิดน้ำหน่อย
เอ
ป่าอยู่ป่าอยู่
อมาทิ้งใส่มาทิ้งกูใส่ตลามได้เลย
โอ้โหพี่ชิบหายละจม
ป่าอยู่ป่าอยู่ป่าอยู่
ปล่อยรัดแล้วเว้ยตอนนี้คือเรือคนเคลื่อนที่แล้วแต่มันติดไอ้นี่อยู่ ไอ้เฮียนี่มันมาแลมเรือเรา เอ้ย
เดี๋ยวเรา
โดนไปขโมยโดนไปขโมย มันรัดอีกแล้วโอ้
โอ้โหสี่รูเลยเหรอข้างหน้า
ทั้งรัดทั้งแลมไอ้เหี้ย
หายละเหี้ยเอ้ย โอ้ยโดนดูดโดนดูด หายละ
วิดน้ำหน่อยวิดน้ำหน่อย
อยู่
จับกูกดนะ
ไม่เลยฉลามด้วย จมแล้วจมแล้ว
เรือเรานะ
ยัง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 ลุมล้อมไอ้เหี้ยแม่งรัดอีกแล้วคือเรือกูมันจะวิ่ง
ไม้หมดต้องช่วยกันตัดตอนเนี้ย
ปากอย่างเดียว
ช่วยกัน
เรือผีจมแล้วเหรอ
ยัง
จมแล้ว
ยังนะยังเห็นอยู่นะ
ไม่จมเลย ฉลามก็ยังไม่ไป
แล้วก็โดนแหลมจากเรือ
จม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 
อะไรจม
เรือดิจมเหี้ยรอเหี้ยอะไรอะ
ตาย
โอ้โห เฮ้ยยังได้โอ้โห
มันช่วยกันมันช่วยกัน
จมแล้วตายแล้ว พี่ตายแล้ว
โอ้เรียบร้อยสัตว์
<sighs>
คนนี้อะไรตายอีกเนี่ย
เรื่องอะไรเลย อืม